เดี๋ยวนะยายแหลมถ่ายรูปนะครับนี่ครับ นี่ครับ พี่น้องนี่ครับรอลุ้นครับกับของยายแหลม
ซุปเปอร์แลม
ซุปเปอร์แหลม อ่าไปแล้วครับซุปเปอร์แหลมครับบังน้อย เอารอลุ้นครับ ซุปเปอร์แหลมครับ นี่ครับยายแหลมครับ มาแล้วครับสนามบานนนสูง
ไปนี่เจ้าเบิ้งน้ำเล่าเนี่ยไปนี่เดี๋ยวตัวเล่าเนี่ยนั่น เนี่ยเบิ้งอ่ะไปเล่าให้เอาเงินไปเปิดเป็นไส้ถุงเจ้าของรวยรวยรถเนี่ยนะ
<laughs> พ่อเยลี่ครับ
มามาครับของพอแหลมนะครับพร้อมแล้วครับราคาที่
มา พ่อแหลมครับ
แปดสิบห้าเก้าสิบห้าร้อยเด้อร้อย หนึ่งสองสามปล่อยครับ
บังหน่อยครับ
แหลมทองการแพทย์
เอาแหลมทองกันแพทย์ ไปไปไป
ร้อยสิบสองวินาที
โอ้ไปอยู่ครับเอา
น้อยก็น้อยเขาก็กินน้อยใหญ่เขาก็กินใหญ่เนาะพอเอ้ย
<laughs>
กำดินมับ
มันคืออย่างครับเนี่ย
เรียบร้อยแล้ว
ต่อไป
โอ้กูบอกว่ามึงเอา
มันเบาแล้ว
โอ้ถ้าบอกก็มีโอกาสได้ครับเนี่ยมันอยู่สูงนี่เนี่ย
โอกาสบ่นี่
<laughs> นอนได้อยู่ครับได้ได้สงว่านอนได้อยู่หรอกว่าสันโนมาหลาย
ขอให้โชคดีครับคุณอืดครับหนึ่งสองสามปล่อยครับ
ขุนอืด โอ้อืดครับแต่ไปดีครับเนี่ยเอา ขึ้นแบบขี้ข้านขึ้น
บังไฟกระสุนอืดขึ้นกันเด้อ
อืมบังไฟอืด
ไปกระตุกยอดอีกต่างหากครับของขุนอืดครับ
ๆกระตุกยอดครับ
เดี๋ยวกรรมการเช็คดูก่อนหลุดออกจากกันแล้วเด้อขุนอืด
เช็คดูก่อนอ้าว
เห็นว่าออกตัวลงนู่นมาหลายมันเบาดีอยู่เด้อครับพอยี่แหลมมัน
เอาเบาดีครับเนี่ย
แหลมครับหรือว่าแหลมทองการแพทย์
เอาเบาดีครับเนี่ยพ่อเงี้ยแหลม
หัวหล่อเด้อประเภทเบาด้วยนั่น
ประเภทเบาครับเรดาร์ทรงไว้
มาครับบ้างต่อไป
ทีมงานน้องของขวัญครับเนี่ย
บ้างครับใกล้จะหูผลแล้วละ น้ำอยู่เดี๋ยวนี้ก็อุปาเอเอครับสามร้อยสามสิบห้า
เดี๋ยวจะเข้านาทันครับพี่น้องครับมันอยู่ไกลอยู่เนี่ย
ควายนอนเดียวได้ละเอ้ยพอออกมาเด้อยุยเอ้ยยุยเยาวครับเด้อ มีทอนติดมาครับเที่ยงหางเขาบางแก ถ้าเบาใดกับเบิ่งคอนเดอร์บังลอยบังมันสิมีอยู่บังหนึ่งตอนนี้บังไฟหัวขาด มาหาปลาเริ่มบอกที่คำคำดำดำนั่นคือของแหลมทองการแพทย์
อ่าครับ ยังเบามาอยู่ครับอ่า
มาอยู่ครับแหลมทองการแพทย์ครับ
แหลมทองการแพทย์ครับ
ร้อยสามสิบผ่านไปครับแหลมทอง
ร้อยสามสิบพัน
ขาวไล่บางๆที่มัน
อ้าว ราคาใดครับนี่ใช่ก็เจ็ดสิบแปดสิบบาทเท่าไหร่กันนะ
มีขาวไล่ที่มันจะเงือกขึ้นนะเด้อ
แหลมทอง
ไปลงมาครับเป็น
แปดสิบห้าเก้าสิบห้า
โอ้เก้าสิบห้า
แปดสิบเก้าสิบห้า
หอดมันวะ
ขอแจ้งครับ
หนมมาหลาย
นะ ร้อยห้าสิบผ่านไปเป็นของครับ ขุนแหลม
ร้อยสิบพันไปครับขุนแหลมหรือว่าแหลมทองการแพทย์
ร้อยหกสิบผ่านไป
ลองสิบพันไป
ขุนแหลมขุนแหลม
ขุนแหลมอีกแล้วครับเนี่ยเอาซื้อมาอีกแล้ว
ใส่ถุงไว้จะบอกหลักไข่ออกจะไปไข่ทั้งไกลๆเด้อพี่ลี่ โล่ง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 ครับขุนแหลมนะครับโล่งโล่ง
เอาลงๆครับเอา
ขาวปนดำนี่ขุนอืดนะครับเทเตลงแล้วครับขุนแหลมครับเวลา
เจ้า
ร้อยแปดสิบวินาที
ร้อยแปดสิบวินาทีครับขุนแหลม เจ้าครับหรือว่าไง
เจ้าอยู่บ่แปดสิบห้าเก้าสิบห้า
แปดที่มาเก้าที่มากินกูอีกแล้ว
โอ้นิดเดียวครับหาวิครับ
เอากำไรปากกาครับสองหกสาม หากำไรปากกาครับหกสิบสามราคาขอให้โชคดีกำไรปากกาหนึ่งสองสามปล่อยครับ เอาเอาดินดินดิน
กำไรปากกา
ไปล้ำตัวจากสีจันจันไปเบรกยอดเบรกข้อครับกำไรปากกา มาครับบ้างต่อไป ขาวคุยจังจะลงมาหานั่นคือของครับ ขุนอืด ร้อยแปดสิบผ่านไปครับขุนอืดนะครับ หลักๆร่มๆมากครับขวางได้อยู่นั่นแหละแต่ก็โคโล่เลยครับอะไรปากกา
โอ้โลเลยครับ
บ้านผมเป็นปากเติบ เห็นไงโคโลเลยเด้อกำไรปากกานะ